วันนี้เชฟได้อะไรกินก่อนไปทำงาน โอ้บ่ฮ้อนติเชฟแม่กวนหุยหุยไก่เหนียวบ่เฮ็ดแต่มื้อคืนแก๊สเบิดสามถังพี่น้อง <laughs> เบิ่งหน้าคนที่ไปเฮ็ดงานแต่เช้าโอ้โอ้โอ้โหไก่เหนียวพี่น้อง แต่ว่าป๊าดขาองไหมฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
จัง
จัง
ไม่ควร
<laughs> คือบอกทัพพี่มาตักป๊าดอุ้ยเป็นตายากแท้พี่น้องมาเด้อมากินนำกันเอ้ยไก่ตัวหนึ่งไก่ตีแต่ว่าเชฟแซมสามารถเฮ็ดให้มันเปื่อยได้มาค่ะมากินนำกันเด้อเช้านี้กินอันนี้ล่ะค่ะเชฟแซมเราสิห่อไปให้หมู่เราป้าคือมีส่วนหลายแท้เชฟ
นี่ ควบแน่นให้มันควบแน่น
นี่ว่าสูตรมันเปื่อยสูตรเปื่อย <laughs> เอาซ้อนหั่งใส่หลายหั่งเปื่อยหลายแม่นบ่
เออ
นั่นนะเราภูมิใจ
ส่วนน้ำมีน้ำหน่อย
น้ำลายไหลมื้อเช้านี้เราลุกมาอุ่นตาเช้าๆพุ่น
นี่จ้ะ
เลิกงานมาเอาตักเบิ่งกันนะเลิกงานมาอั่นอู้ตับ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 
เราจะเอาใส่ถ้วยนี่ติ
เออใส่หยังก็ได้เบิดนั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตับกับไต
เจ้ากับใจนี่ให้ให้ถอดเด้อสิ้นถอดเด้อนี่เด้อสิ้นถอด
สิ้นทอด
ที่วันนั้นวันนี้เด้อกาคั่วนี่สิ้นถอด
ให้ค่าครัวอืมมาเด้อพี่น้อง
นี่ นี่เจ้าของไก่ได้นี่ละของไก่
เจ้าของไก่ได้หัว
หัวกับขานี่กับขา
อืม
อย่าว่าเถอะ
กินให้แซ่บๆเด้อเพื่อนเด้อเพื่อนรักเธอเฮ็ดตั้งแต่เลิกงานมาสองทุ่มครึ่งเฮ็ดไก่ฟักไก่อยู่เบบเบบอยู่ซั่วสิได้นอนห้าทุ่มเบิดแก๊สสามหัวเบิดแก๊สสามถังอันนี้แหละเราสิเอาไปพวกเธอกินนี่
แม่น
โอ้ปาดเครื่องเคียงบักหลายเห็นบ่พี่น้องมีเมล็ดพริกไทยมีบัดใส่ทุดไทยนี่แม่นอันนั้นเนาะ
โอ้
กะเพราเนาะโอ้คือสิให้ตั้งแต่ตับกับไตเลยเอามากเลือดนั่นน่ะเลือดเลือดเลือด
เจ้าดีเลือดดิ
เลือดแม่นมากเลือดนี่มาค่ะเช้านี้มากินนำกันกับเชฟแซมกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็เราสิห่อไปให้หมู่เรากินเอาพ่อละตักใส่ถุงบาดนี้ปาดบ่พอก็มาใส่อีกถุงนะเฮ็ดคลิปยาวให้พี่ให้น้องเบิ่งเชฟแซมเราเฮ็ดมื้อคืนนี้บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องคาแต่ไข่
พูดน่ะให้หมู่ปึ๊บให้ห้มู่ลูก
อู เต็มหมู่รูเลยค่ะเอาไปสู่หมู่กิน
เพื่อจะเอาอัน
แซ
เอ่ง
บๆ